ว้าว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  Xmax Xmax ทุกคน โอ้ฝูง Xmax ฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้พี่เท่มากเลยอะ ว้าว Xmax ขาวทุกคน Xmax ขาว โอ้โหควันอย่างหนาเราต้องตามไปดู ไหนคันไหนเนี่ยเป็นต้นตอของมลพิษเนี่ย โอ้โหเห็นไหมนะ โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆอะ ห้าทุ่มสิบสองนาที สวัสดีวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะวันนี้วันที่สามสิบ วันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วอีกหนึ่งเดือนนะ ก็จะจบ ปีนี้แล้ว วันนี้ก็เข้ากับดึกวันแรกฮะ พามาเส้นทางหลักนะ บรรยากาศค่ำคืนนี้ที่ชลบุรีก็ ดึกๆแบบนี้ก็เย็นสบายฮะ ยี่สิบเก้าองศาสบายๆ ออกมาถนนใหญ่ก็จะคึกคักหน่อยฮะ อืม เสียงบึ้มๆฮะ ค่ำคืนนี้ที่อมตะซิตี้ชลบุรีฮะ สุกี้ตีน้อยก็ คึกคักเหมือนเดิมฮะ คนเต็มตลอดนะ มีรถตามมาไหม ไม่มีนะ เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยฮะผมจะเลี้ยวขวา ทำการกลับรถก่อนนะ ปกติไม่ค่อยมีคนมากลับรถนะเขาจะย้อนสอนกัน มีผมนี่แหละ <laughs> ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุนี่ โอ้รถเบนซ์ครับรถเบนซ์รถเบนซ์เราก็ต้องค่อยๆฮะ รถมันแพงฮะรถมันแพง กลับรถไปที่เรียบร้อยฮะเดินทางไปทำงานที่เรารักกันต่อฮะ กะดึกวันแรกฮะแล้วก็วันสุดท้ายของเดือนนี้ด้วย ผมชอบจริงๆเลยกะดึกเนี่ย มันเงียบสงบดีฮะ รถก็วิ่งสบายๆฮะรถไม่ติด ความเร็วก็แปดสิบถึงร้อยฮะประมาณนี้แหละ นี่ไงพวกย้อนสอน เห็นไหม <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมปฏิบัติตามกฎ ย้อนสอนแล้วรถมันไม่มี มันไม่มีไฟท้ายทุกคนน่ากลัวมาก ถ้ารถที่รถใหญ่เข้ามาด้วยความเร็วเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ มันจะไม่คุ้มกันนะ สำหรับรถที่ไม่มีไฟเนี่ย โอ้โหเขาประดับไฟทุกคน Happy New Year ไอ้ย่า Happy New Year มาแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วฮะ เทศบาลดอนหัวล่อ โอ้โห Happy New Year เทศกาลแห่งความสุขนะใกล้เข้ามาแล้ว อีกหนึ่งเดือนนะอีกหนึ่งเดือน ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว โรงงานผมก็น่าจะได้อยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะยังไม่แน่ใจครับยังไม่ชัวร์ ถ้ายี่สิบห้านี่หยุดยาวๆเลยทุกคน หยุดยี่สิบห้าก็ต้องรอนักเรียนเหมือนเดิมเลยฮะยังกลับบ้านไม่ได้หรอก ว้าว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  Xmax Xmax ทุกคน โอ้ฝูง Xmax ฮะ โอ้โห ไปออกทริปกันไหนเนาะ Xmax สองคันครับเมื่อกี้ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะ แต่เสียงบึ้มทั้งสามคันเลยฮะ โอ้โห โอ้พี่เท่มากเลย ฮาเร่ฮะโคตรเท่เลย มองนานไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาจะว่าเขา เดี๋ยวจะว่างมองหน้าเขา เอ้ยโคตรเท่เลยทุกคน ไฟแดงขึ้นนานแท้ ห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีฮะ กับบรรยากาศยี่สิบเก้าองศา ว้าว Xmax ขาวทุกคน Xmax ขาว โอ้โห รอเราเอาการนะ โอ้ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว ทันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันครับไม่ทันโอ้ ย น่าเสียดายมากเลย อืมโอ้โหวันนี้ Xmax สามคันเลยนะมีแต่คันหล่อๆเมื่อกี้ คันขาวนี่ยังหล่อจัดเต็มระบบมาเมื่อกี้ โหลด ถ้าโหลดมันก็ขี่สบายนะทุกคน ความสูงมัน มันสบายอ่ะมันคุมรถง่ายอ่ะ แต่ความนุ่มนวลเนี่ย มันสู้รถเดิมไม่ได้ฮะ ได้ความเท่ฮะเนี่ย
Okay.
เดี๋ยวน้องซ่าผมก็ต้องเท่แล้วแหละ ไม่เน้นสบายฮะเน้นเท่ <laughs> เดี๋ยวแต่งไปแต่งมาเดี๋ยวก็อยากกลับมาทำเดิมฮะ มันเป็นตามวัฏจักรนะ <laughs> โอ้โหวัฏจักรเลยนะ <laughs> ก็อย่างว่าเราก็อยากแต่งรถเราใช่ไหมช่วงที่มันยังใหม่มันก็ต้องอยากแต่งนะเพื่อความสวยความหล่อ เมื่อมันเก่าแล้วก็ต้องกลับทำเดิมฮะ เตรียมขายฮะ เพื่อที่จะซื้อรุ่นใหม่ต่อไป มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ ยังไม่เขียวเลยไปซะละ วันนี้คึกคักฮะคึกคัก ห้าทุ่มกว่าแล้วนะแต่รถก็ยังวิ่งเยอะอยู่ฮะ เส้นหลักนะ พอเข้ามาเส้นรองกันนั่นแหละฮะบรรยากาศความเปลี่ยวก็ เริ่มขึ้นแล้วฮะ โอ้มีรถตามหลังผมมาฮะ โอ้โหรถไม่มีไฟท้ายอีก อย่างว่ารถก็ตามคุณภาพอะไอ้นะ เห็นบอกว่าราคาถูกราคาถูกนะ มันก็มีอายุการใช้งานของมันครับพวกอุปกรณ์พวกนี้ อย่างน้องซ่านี่ แอล อี ดี นะ ใช้ยาวๆยันลูกบวชนะ <laughs> แต่พวกเวฟพวกอะไรมันเป็น หลอดไฟแบบธรรมดานะมันมีอายุการใช้งานนะ ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะ
Okay.
อย่างคันหน้าเนี่ยที่แซงผมไปเนี่ยนะไฟท้ายไม่มี อันตรายอันตราย หลอดไม่กี่บาทเนี้ย ซื้อเปลี่ยนเนอะ <laughs> บรรยากาศคืนนี้ที่อมตะซิตี้ชลบุรีตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวร่อ เขตดอนหัวร่อไม่ใช่หัวร่อเเขาเรียกว่าลอจุฬาเนาะ เขตดอนหัวร่อรถก็ พอมีเห็นในวิ่งอยู่ น่าจะทีมงานโรงงานผมเนี่ยเข้ากะดึก โอ้โหคันไหนนี่ ปล่อยควันเนี่ย กลิ่นเหมือนน้ำมันก๊าซเลยฮะ น่าจะเป็น พ่อน้องออนิวแน่นอนนะ <laughs> กลิ่นแห่งความแรงฮะ <laughs> กลิ่นนี้นี่ใช่เขาแน่นอนนะ ไหนลองตามไปดูซิ ว่าใช่ที่เราอย่างที่เราคิดไหม อย่ามาล้อเล่นกับน้องซ่านะ น้องซ่าเห็นแต่แบบนี้นี่ไม่ธรรมดานะทุกคนรถเดิมๆเนี่ย จมไม้เนี่ยแป๊บเดียวนะ ออกทริปนี่บอกไว้เลยว่า โคตรแรงอะโคตรเร็วอะ ที่กล้าพูดไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าผมก็ไปออกทริปมาแล้ว ก็ สบายๆอะร้อยสี่สิบนี่โอ้โหควันอย่างหนาเราต้องตามไปดู ไหนคันไหนนี่เป็นต้นตอของมลพิษเนี่ย โอ้โหกลิ่นน้ำมันก๊าซ โอ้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  เอ้ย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  คันหน้าแน่นอนนะ คันนี้เหรอ ที่สร้างมลพิษให้กับโลกอ่าไฟเบรกดวงที่สามอยู่บนหลังคาแบบนี้เนี่ย น่าจะใช่เขาฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซิ่งฮะ นะ ผมว่าแล้วผมเดาไม่ผิด ส่งซิ่งแบบนี้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ โอ้โหโอ้โหเห็นไหมนะ โอ้โห ควันก็โมกเลยฮะ ผมก็ขับตามอีกนะโอ้ยตายแล้วผมจะแซงมันไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โหควันก็โมกเลย ไม่ธรรมดาคันนี้น่าจะจัดเต็มแล้ว เข้าสู่เขตนิคมฮะ บรรยากาศก็ ชิวๆครับพอมีรถวิ่งอยู่ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กับพ่อน้องโอนิวฮะโอ้โหขี่ตามดมควัน หอมฉุยเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อะไรของมันวะ <laughs> ยังไม่จบอีกเว้ย